เก็บกันต่อค่ะ เรามาเจอกลุ่มเห็ดใหญ่ค่ะทุกคน Inte eller นู่น สามีวันแล้วก็โอ้ยสามีต่อแล้วก็มาดามบ้านนาเก็บอยู่นู่นค่ะ มาดามบ้านนาเป็นเชฟเฟนนะคะวันนี้ ฮะ ป่าภูเขาทองคำสมชื่อมากค่ะ ขอบคุณมาดามบ้านนานะคะ ที่พามาป่านี้ ปีหน้าต้อจะแอบมาเองนะคะ ฮะ เตะตะขา ตัดหัวด้วยโอ้โห ดูสิคะ มันร้องทักกิ๊กแกกกิ๊กแกก เยอะมากค่ะทุกคน มีเชฟ พาเรามา ดูป่าตัวเองนะคะ ป่าต้อไม่เคยเยอะอย่างนี้เลยค่ะ มีก็นิดนิดหน่อยหน่อย โอเคนะคะ ตอนนี้เราจะลุยแล้วค่ะ เอ้า มาดามเยอะอกโซ ไฮ <laughs> นู่นมาดาม เก็บเห็ดแบบมาดามไม่ได้นะคะทุกคน เก็บเห็ดแบบมาดามชอบทิ้งค่ะ ทิ้งไว้เลยเกะละกะป่า เก็บเอาไม่หมด
คัดเลือกนางงาม
เออ คัดเลือกไม่ดีเลย กว่าจะเข้ามาป่าได้นะคะ ไกลแสนไกลเราต้องเอาให้หมดนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าทำเหมือนมาดามค่ะ ต้องทำเหมือนต้อลานะคะ ต้อลาเห็ดดับ
เออน่ะ ฉันหมดแรง
หมดเลย ขาวก็เยอะ ไปค่ะ เก็บกันต่อค่ะ พาทุกคนดูเห็ดแล้ว เห็ดมาดามบ้านนา มาดามบ้านนาพา ต้อมาเก็บ พาต้อกับสามีมาเก็บป่าทองคำนะคะ วันนี้เยอะมากค่ะ ซึ่งป่าต้อไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ป่าที่ต้อไปเก็บอ่ะ ไม่เยอะอย่างนี้แล้วก็ป่าอะไรนะป่าไอ้ ภูเขาวิวล้านอ่ะ ก็เยอะจริงๆ เยอะมาก ป่านางแต่ละป่าต้อบอก แม่ๆบอก FC ทุกท่านเราไม่ต้องห่วงมาดามบ้านนานะคะ นางมีป่าเยอะแต่นางไม่ยอมไปเก็บเองค่ะ แล้วป่านางน่าจะหนามาก ป่าเห็ดดกมากค่ะ ป่าต้อยังไม่ดกเท่าป่ามาดามค่ะ นี่ต้องมาได้อาศัยมาดามแล้วนะตอนนี้อาศัยทุกอย่าง ไม่เป็นไรค่ะ ดีเนาะ มีคนให้อาศัยเนาะ หมายความว่ามาดามน่ะดีที่ต้องมาอาศัย <laughs> คุยกันไปนะคะเพลินๆค่ะ มาดามยังไม่ได้เห็ดเลยอ่ะ ไหวสิ เพิ่งได้เห็ดตะกร้าเดียวเองทำอย่างนั้นได้ไง <laughs> อารมณ์ดีนะวันนี้อารมณ์ดีมีคนก็พาเข้าป่า แดดมาแล้ว แดด เอ้ยไม่ฟังหรอก โต้บอกว่าโต้หลงป่าตลอดไม่รู้ไปไหนก็หลงตลอด ค่ะ ดูค่ะสวยมากค่ะ หลงป่านี่เป็นหลงทุกปีแหละค่ะ คิดว่าตัวเองไปถูกทาง แต่ไปไม่ถูกทางหรอกค่ะ นี่ขนาดมาเจอแฟนกับไอ้บันนะ บอกว่ารถเราอยู่ทางโน้นเขาบอกว่าไม่ใช่เลย อยู่คนละทิศทางกันเลยค่ะ ก็มีความสุขกันไปนะคะ วันนี้ค่ะ ขอให้ดูคลิปต้อไปเพลินๆนะคะ อย่าเครียดนะคะ การหลงป่าของต้อมันเป็น เรื่องธรรมดานะคะ ทุกคน <laughs> เพราะต้อจะหลงทุกครั้ง หลงทุกปีด้วยค่ะ แต่ก็ออกมาได้ทุกปีค่ะ เพราะว่าต้อไปกับสามีค่ะ ถ้าหลงไปคนเดียวต้อก็ โทรบอกเขาว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ให้เขาตามหา ส่วนมากก็ไปกับสามีก็ไม่ได้ห่วงไม่น่าเป็นห่วงค่ะ